สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ มาจะมาจ้า วันนี้อาหารเวียดนามนะคะ นี่จ้ะหน้าตา ข้าวต้มแป้งจ้ะ บ้านย่าเอิญข้าวต้มแป้งเด้อแต่เป็นอาหารเวียดนามคนเวียดนามขายค่ะ นี่ค่ะ ก็จะทำคู่กันขายกับขนมป่านนะคะ จ้ะ มาค่ะมา มาลองชิมกันว่ามันเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ นี่น้ำจิ้มนะคะ มีน้ำจิ้มพร้อมค่ะ น้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่บ่เผ็ดหลายจะแต่ออกเปรี้ยวจ้ะ นี่ค่ะ จะเป็นแป้ง แป้งห่อเป็นใส่หมูนะคะ หมูสับผัด ผัดไอ เหมือนขนมปากหม้อนะคะ ใส่มัน หมูสับผัดต้นหอมจ้ะ นี่จ้ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ แซ่บจ้ะ นี่ก็สองห่อนะคะ ห่อละสิบบาทจ้ะ นี่นะคะ เป็นอาหารเวียดนามค่ะ มาค่ะ มาหนองคายต้องลองนะคะ อร่อยมากเลย แต่ว่าของแซ่บกันอยู่น้ำก้นมักเนาะค่ะเนาะ ห่อละสิบบาทจ้ะ จานนี้ยี่สิบบาทไม่แพงค่ะ หอม อร่อย คนไทยจะบ่เฮ็ดขายนะคะ ส่วนมากมีแต่คนยวนค่ะ มาอ่ำก็ไม่ไงนี่ไงไส้ ไส้นะคะ หมูเน้นๆเลย นี่ค่ะ แป้งจะนุ่ม แล้วก็จะบ่เหนียวจ้ะ เขาใส่แป้งหยังก็บ่ฮู้นะคะยายก็บ่รู้อันนี้คือเฮ็ดบ่เป็น แต่บอกรสชาติได้ค่ะ นุ่มหอมมัน ใส่นี่ก็ผัดหมูสับใส่ต้นหอมซื่อๆจ้ะ แล้วก็ใส่เกลือพวกเครื่องปรุงรสรสดีอีหยังธรรมดาน่ะใส่ แต่แป้งนี่บ่ฮู้จ้ะ แต่ว่ายายมักกินนะคะเนาะ กินอิ่มคือข้าวเลยจ้ะ นี่คือหนึ่งอัน ใครมาหนองคายต้องลองนะคะ จ้ะเห็นบ่แป้งเขาตัดง่ายจ้ะ คนยวนขายจะขายสามอย่างที่คู่กันนะคะเด้อ ข้าวต้มแป้ง นี่คือยายกินอยู่นี่ แล้วก็จะข้าวต้มไส้หมูที่เป็นสี่เหลี่ยมนะจ๊ะ ข้าวต้มหมูนะ นั่นละ แล้วก็ข้าวต้มป่านจ้ะ ข้าวต้มหมูนี่จะมัดละยี่สิบบาท มา อาหารเวียดนามวันนี้จ้า อันเกิมอันเกิม คำเปมเปม ภาษาอีสานวันละคำ แถวหนองคายว่าเปมเปมนะหมายถึงว่าใหญ่ๆคำใหญ่ๆจ้ะ โปมโปมกับใหญ่ๆจ้ะ <laughs> โปมโปมเปมเปมจ้ะอันเดียวกันจ้ะคือใหญ่ เดี๋ยวมื้อหน้ายายจะเอาบันแบวมา สู่กินเด้อ บันแบวต้องขึ้นไปทางเหนือจ้ะ ร้านแดงแหนมเนืองพุ่นล่ะ ท่าเสด็จพุ่นล่ะบันแบว บ่ซั่นก็ร้านแม่อูด รอคำสุดท้าย บ้า อิ่ม อิ่มแท่งเขาเลยจ้ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมขอให้ทุกคนเจริญเจริญเด้อ จ้ะ ไม่เจ็บไม่จนพ้นภัยวิกฤตด้วยกันปังๆทุกคนนะคะ